มารู้จัก PD Fresh Airflow กัน ปัจจุบันมลพิษทางอากาศได้สร้างความวิตกกังวลให้แก่คนไทยอย่างมาก โดยเฉพาะปัญหาการเกิดมลพิษและฝุ่น PM 2.5 ที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ หากเราต้องหายใจเอาฝุ่นละอองเข้าไปในปริมาณที่มากและต่อเนื่อง จนเป็นอันตรายต่อร่างกาย รวมถึงมลภาวะภายในที่พักอาศัย จากปัจจัยเหล่านี้เราจึงได้ค้นหานวัตกรรมเพื่อรองรับการใช้ชีวิตอย่างถูกสุขอนามัย ด้วยการสร้างอากาศบริสุทธิ์ปลอดฝุ่น PM 2.5 และยกระดับคุณภาพการอยู่อาศัยภายในบ้าน คุณสมบัติของ PD Fresh Airflow คือ ช่วยสร้างระบบหมุนเวียนอากาศ เติมอากาศใหม่ ถ่ายเทอากาศเก่า เติมออกซิเจน ลดคาร์บอนไดออกไซด์ กรองฝุ่น PM 2.5 และกรองมลพิษทางอากาศในที่พักอาศัย สารก่อภูมิแพ้ สารระเหยจากเฟอร์นิเจอร์ หยุดการควบแน่นที่อาจนำไปสู่การเน่าเปื่อยและเชื้อรา ที่อาจปรากฏขึ้นบนกำแพง เฟอร์นิเจอร์ หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้า และยังช่วยลดอุณหภูมิหรือความร้อนที่สะสมภายในบ้านได้ถึง 2 องศาอีกด้วย นอกจากนี้สามารถสั่งการผ่านระบบแอปพลิเคชัน ให้คุณสะดวกสบายมากขึ้น อีกทั้งไม่รบกวนการพักผ่อน เพราะเสียงการทำงานของระบบเบาและเงียบ ช่วยให้การพักผ่อนได้เต็มที่ และแม้ว่าเครื่องจะทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ก็ยังคงประหยัดพลังงาน หมดกังวลเรื่องค่าไฟฟ้าไปได้เลย เพราะใช้กำลังไฟฟ้าเพียง 3-5 วัตต์เท่านั้น สำหรับ PD Fresh Airflow รุ่น Fresh 1 และ Fresh 2 คือระบบการหมุนเวียนถ่ายเทอากาศจากภายนอก เข้าสู่ภายในบ้าน เพื่อสร้างสมดุลอากาศภายในบ้าน ด้วยการควบคุมและสร้างอากาศบริสุทธิ์ พร้อมป้องกันฝุ่น PM 2.5 ด้วยระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้น และกระบวนการทำงานที่ทันสมัย ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้อากาศภายในบ้านถ่ายเท และหมุนเวียนตลอดเวลา ด้วยระบบการเติมอากาศจากภายนอกเข้ามา ผ่านชั้นกรองฝุ่นและมลพิษต่างๆ จากช่องนำอากาศ ก่อนนำเข้ามาภายในบ้าน หลักการคือนำอากาศดีส่งผ่านไปยังห้องที่มีลักษณะอากาศแห้ง เช่น ห้องนั่งเล่น ห้องนอน ส่วนอากาศที่เป็นมลพิษจะถูกนำออกจากห้องที่มีลักษณะอากาศชื้น เช่น ห้องน้ำ ก่อนระบายออกสู่ภายนอกบ้าน PD Fresh Airflow ได้สร้างสมดุลอากาศ ทำให้คุณได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ ปลอดฝุ่น PM 2.5 มลพิษ และลดปัจจัยการก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ต่างๆ ทำให้ภายในบ้านของคุณมีอากาศที่บริสุทธิ์ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย และจุดเริ่มต้นสุขภาพที่ดีของคุณ ทั้งหมดนี้คือนวัตกรรม PD Fresh Airflow ที่ PD House คัดสรรมาให้คุณเพื่อยกระดับคุณภาพการอยู่อาศัยที่ดีขึ้น
PD House เราสร้างบ้านเพื่ออนาคต